สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอยู่กับช่องลำน้ำอีสานบาวหมูแล้วก็ลุงสา เอฟ ซี มื้อนี้มา ว่านได้ปลาเสี่ยมหรือว่าปลานางครับ เอฟ ซี ครับ บ่แม่นปลาจับกลุ่มเอฟ ซี ว่านปลาเสี่ยมหรือว่าปลานาง เดี๋ยวลุงสา ตอนนี้บ่าวหมูเป็นคนพายลุงสาเป็นคนว่านครับ กำลังคัดหัวเรือเข้าไป หาเป้าหมายให้ลุงสา เอฟ ซี นี่ครับ เป็นแหได้ครับผมมันเป็นแหอินนะครับผม แหได้ อันนี้เขาเอิ้น ตะโค้งครับลำตะโค้งคือกันแต่ว่าเป็นส่วนของอยู่ในอ่างเก็บน้ำ ตำบลหัวฝายครับผม นี่คือ เป็นใน แหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงอ่างเก็บน้ำนี่นะครับผมฝนตกมากก็ไหลมาตามนี่แหละครับแต่ว่าจะมีประตูน้ำอยู่โซนพุ่นครับอยู่ไกลๆพุ่น เป็นส่วนกักน้ำครับอันนี้คือน้ำบกลงแห้ง อู้ไผ่ยังลุงสา พุ่น ไผ่ดึงแหบ่ เดี๋ยวเรามาถ้าเบิ่งผลงานครับ เอฟ ซี ว่า ว่า หว่านแหแต่ละครั้งจะได้ ประมาณใดครับ เป็นปลานางนะครับผม เป็นปลานางเป็นปลาเสี่ยมนะครับก็คือปลาเนื้ออ่อนครับ เอฟ ซี เป็นปลาเนื้ออ่อน นี่ เอฟ ซี เบิ่งตอไม้เก่าครับนี่ หลังจากเขาแช่น้ำอยู่มาดนครับก็ยังตอใหญ่คือเก่านะครับผมเบิ่งแต่แต่แต่ละตอ เอฟ ซี เฮ้ย นี่คือไม้เก่าไม้แก่นะครับผมตั้งแต่อยู่กับลำตะโค้งปกตินะครับ ตั้งแต่พระท่านได้สร้างเป็นฝายน้ำล้นหรือว่าอ่างเก็บน้ำนะครับผม โซนนี้ถึงน้ำจะลดลงไปนะครับแต่ก็ยังเลิกนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นร่องน้ำ ก็คือบาหมูเอิญอ่ะคือว่าลำตะโค้งนั่นแหละ เอฟ ซี แต่ส่วนที่บาหมูไปยิงปลานั่นคนละส่วนนะครับผมแต่ว่าเชื่อมกันแหละแต่ว่ามันตัดโดยการเขาเฮ็ดประตูน้ำกันนะครับผม ส่วนนั้นจะมีปลา มีปลาใหม่มีเครือใหม่ นะครับผมมีต้นใหม่แต่ว่าบ่มีต้นไม้ใหญ่คือซุมื้อนี้แล้ว มีก็มีน้อย อ่ะไม่เสียเวลาเข้ามาเบิ่งนายพราน หรือว่าลุงสา กำลังดึงแหโยกโยกให้ปลาเขาเผานะครับ มาเบิ่งกันว่าผลงานเพิ่นจะเป็นยังไงนะครับ ว่านแหแต่ละครั้ง อ่ะ เอฟ ซี ครับได้เวลาดึงขึ้น เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับ ว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงครับ เอฟ ซี จะมีปลาคือปลาหมูบ่อปลาเสี่ยม แล้วก็ปลานางครับหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนั่นเอง เอฟ ซี ครับ ส่วนปลาขาวจะส่วนน้อยนะครับผม เบิ่งว่าจะถือบ่อืมอืมเอ้ยตัวงาม ถือบ่หลายครับ บาทนี้แต่ว่าตัวงามครับ ใส่ใส่ดีเลย เอฟ ซี ใส่ใหญ่โอ้ยกันถึงสิคือสองบาทแรกไอ้ไอ้ลุงสาโอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่จังสิ
โอ้ขึ้นบ้านแล้ว
<laughs>
ถึงแบบตัวใหญ่เสียขึ้นบ้านเลย
มันตัวใหญ่ เอฟ ซี
ฮะปลาเสียมปลาเสียม
ปลา ปลาเสี่ยมใหญ่
ขายได้หลายบ่
กำลังเลย
จักโลนึงนี่
วางโล่นี่แหละ
แล้วหลังไม่ถึงโลนึง
<laughs>
เทียบเรือตัวเอา เอฟ ซี ครับพ่อใหญ่เพิ่นเอิ้นอยู่ข้างเทิงหมดครับสิเทียบเรือให้เพิ่นเบิ่งปลาก่อน เอฟ ซี ให้
เอามาเสียบ่ยาย
ให้เพิ่นเบิ่งปลาก่อน
จักบ่ทันฮู้จักอยู่ จะเทียบเทียบมาเบิ่งอยู่โอ้ยมันฮ้อนแดดเพิ่นเลยมาอาบน้ำพาหลานมาอาบน้ำจะได้นี่
อันนี้ก็พักยกคือกันพ่อใหญ่พักยกจากแอลกอฮอล์
พันยกคือว่าล่ะหนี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 จากนั้นก็เจ้ามาก็เจ้าก็หนี
เทียบเรือกันครับเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นพาหลานมาเล่นน้ำ เอฟ ซี คือว่าน้ำมันมันบกนะครับเพิ่นก็เล่นได้หม่องตื้นมันก็ตื้น
เออนี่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 บ่กล้าลงไปเลยแล้วต้องคนนี้เรื่องฟังนี่เลยนี่
อันนี้ตะโค้งนี่เลิกครับผม
น้ำเลิกอยู่แล้ววะนั่นนั่น
เลิกเลิกแหจักศอกกูนี่ก็ว่าแม่นผมว่าสุดแหพุ่นละ
นี่แม่งอยู่นี่มองมองเลยว่านี่มันคือเรื่องอยู่เลยนี่
ฮะ
เห็นปลามันอ้วนนี่
คันใน
สองศอก
คันใส่อันนั้นสิสิคืออยู่ไง
ฮะ
ไอ้เสื้อชูชีพ แต่ว่ากับเด็กหน่อยคือเก่าล่ะอันตราย
เออ ไว้นั่นแหละว่าว่ามาเป็นเล็กน้อยแต่ว่ามันจะลงไปเล็กๆนะมันต้องฟังนี่เลย
ครับ
เออ
แหสิบสองศอก
เฮ้ยโอ้ถูกว่าถูกว่าถูกว่าคนคนโคกเนาะคนโคกว่าเคยอันนี้
อืม
นี่ไหม
นี่ครับพอดีวันแหถือปลาไปเลยพ่อใหญ่เพิ่นสนใจสิ
นั่น จะว่าอยู่ไหม
อืมให้เพิ่นเบิ่งใส่ปลา
โอ
ตัวไม่ใหญ่ด้อก
อืม
เออ
อืมซุ่มนอนอยู่ในเรือนี่ครับใหญ่
โอ้นี่ เอาใส่เรือไปเลยอยู่นี่มันในถังมันไม่ดี
ในถังบ่ทันได้ครับบ่ทันใส่
แม่นเนี่ยแม่
กำลังมา
อืม
โอ
ในถังบ่ทันใส่กำลังลงมาถึงไอ้ลำตะโค้ง
้
ปลุกเพิ่นพาวานอยู่พุ่นแต่หมองก็เรือออกมาพุ่น
โอ้เป็นปลาขาวเป็นปลาเออปลาปลาปลา ปลาปลาเสี่ยม
ปลาเสี่ยม
เสียมปลานั่งน้อย
ปลานางน้อย
เออปลานั่งน้อย
ครับผม
เอาไปต้มสมกินนี่ไหม
โอ้มันก็เท่านั้นแล้วครับ
พี่แซ่บว่ะ ใช้สั่งกันนี่
มัด
สั่งบ่มีมีแต่สิกาเอาโลดเอาตามความพอใจโลด
เว้ย เอาแต่ว่าพ่อใจนอนขาไปหลายคือวันแล้วว่าโอ้เขาตายอยู่เอาเอาจับจับจับใส่กันหายหลายๆประมาณโลครึ่ง
แม่นครับ เออ มีถุงบ่มีไงมันมีถุงบ่อื่นเพิ่นเอาถุงมาแน่
โลครึ่งเอาโลครึ่งน่ะมันก็ว่าไปโลนึงก็จะไปต้มกินนี่แหละเมื่อยปวด
อืม
ไหม นะเสร็จละยายอยู่ไหน
เออเพิ่นเอาเอาถุงมานำแน่พ่อใหญ่
ยาย มีถุงบ่มีถุงมีน้องถุงใส่บ่ บ่ดึงไหวมาเร็ว กิโลจะบาทละบัดนี้ถ้าเป็นกิโล
อันใดลุงสา เอาพ่อใหญ่จักบาท
เอาลอยลอยๆไป
อืม
ตัวน้อย
แบ่เออแม่นตัวน้อยแบ่แบ่งกันไปกินไปเต็มตื้มไปก็ดีหรอก
ตัวน้อย อืมผู้ซื้อผู้ซื้อกะ happy ผู้ขายกะ
เออผู้ผู้ขายก็ดีใจคือบ้านแหละ
กะ กะสิหาต่ออยู่นะ เอฟ ซี ครับ
เออเดี๋ยว
เออ
ไปเรื่อยๆไปนี่อะไรอยู่หรอกไปเดี๋ยวมันอยู่หรอก
เออ อืม
มันมันมัน
พอดีพ่อใหญ่เพิ่น
เออ
พาหลานมาเล่นน้ำมาเห็นก็เลยเอา
เอาเงินมาทำแน่จักร้อยเด้อ
บ่มี อืม
เอาตายแล้วคุณแจ๊พี่
<laughs> ผู้ใหญ่ได้ย่างเอาเอาเนี่ยใส่มันนำโลดเด้อใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียเวลาเพิ่นเร็วๆเดี๋ยวคุณแจ๊แล้ว
เออ อืมเอา ถามมาเบิ่งตอนพ่อใหญ่เพิ่นมาเอาปลาสิให้ลูกสาวเพิ่นจับปลาใส่ถุงให้
แม่ก็
ให้พ่อใหญ่ครับ
ให้ไปกินไปอยากขอไปกินน้ำ
เอา เอฟซี
มาละ
ครับลุงสาจับปลาขึ้นไปเบิ่งน้ำกัน
เออ
ใส่ปลาครับ เอฟ ซี เพราะว่าบ่หมูไทยอยู่ไกลเด้อว่าหั่น
เอฟซีเอฟซี
ซุ่มซุ่มกะบ่ซ้ำเบิ่งไกล
เออ
เอฟ ซี นี่
เออ
เป็นปลาเสี่ยมปลานาง
ปลาเสียมปลานั่ง
นี่ครับ
เออ
โอ้แน่นอน
เออเออ
อืม
ตัวใหญ่อยู่สิ
แน่นอนแน่นอน
อืม เห็นดิหงายท้องลุงสา
คนจากน้ำบ่ได้เนาะข้าวเดียวตาย
เออ
เรียบร้อยโอ้มัน
เลยอย่างเงี้ย
ขึ้นจากน้ำต้องมีน้ำคือว่านั่นน่ะคือตายคือว่าแม่เปลี่ยนน้ำให้ไหมมันไม่
หอนเนาะ เอฟซี
มันดีใจ
<coughs> บ่มีแนวใส่ครับใส่สวิง
เออ เฮ้ยจะลิง
ตองปะตองพี่พี่ต้องสาง่ายทองนี่พี่
ต้องปล่อยมันไป
เอ้
นั่นละ
เอ้ โอ้ยต้มแซ่บเลย
อืม ตัวนั้นก็พอแล้วนะสองตัวนั่นครบเสร็จแล้ว
อืม
สามโอ้ละ เกินแล้ว
เปลี่ยนไปขึ้นว่า
เกินแล้วไงจังได้ก็โลกลัวครับ
แม่นบ่ คนเดียวเติมแถมไปเติมแถมไป
ผมผมยิงผมยิงปลาผมยิงปลานี่ผมหูดิ
แถมไปไปพ่อใหญ่ไปกินน้ำน้ำเป็นตัว เอาสิบ้าง
จับบ่โลดไปไง
โลกลัว
เออ
มาจับบ่โลด
อืม
โลกลัวเลยครับ
ลงมาจับบ่เลยบ่แพงดอก
ที่
เอาปลาไข่ไทยน้ำบอลนี่ตัวใหญ่นี่
ใส่
นี่
แถมมาแถมมาลด
อ่ะตัวหนึ่งเอา
อืม
แถมหมกจับบ่โลด
มัน
เออ
บ่แพง
งามๆนี่
แถมมา
แพงดอก
เออ
เอา
เอาไปเสียบเป็นตัวนะ
อ่าบ่แพงดอก
อีก เออมาเพียงเอาเอ
บอกว่าให้
เอา
อ
บอกว่าให้มาจับเอานี่แหมบ่มาจับเอาเนาะ
เนาะ เออนั่นเนี่ยเออสิไม่คือคือคือ
บ่ได้แพงเลยล่ะ
ยังว่า เออ
เป็นไงเป็นผ้าร้านมาเล่นน้ำ
เออได้อะไรนี่น้ำมันฮ้อนพวกก็เลยโอ้ยอยู่นอนยุ่งเลยมันจะหรอกเลย มาอาบน้ำเลยมาพ่อเพิ่นเอ่อถึงปลาก็เลยขอซื้อปลาจะไปต้มไม่เมื่อยนี่ต้มแซ่บๆนี่ไหม
ลงมาจับเอานี่
เออ
บ่ได้แพงเลย
นั่นตัว
บ่พ่อเขาลงมาจับเอาอีก
โอ้ เอฟซีเบิ่งเบิ่งเปียกนะไอ้เปียกหอย เอฟซี เอ้ย
ลงมาจับเอา
เบิ่งเอาตัวงามโลดใหญ่
เออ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 โอ้ยนั่นเงินมาถึงนอกบาลาเดี๋ยวเนาะโอ้ยโอ้ยตกตกน้ำ เออนี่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 เลยเด้อให้มันหวานเด้อเด้อหวานเด้อ ลูกพอเอาพอใหญ่ก็ได้เดี๋ยวปลาไปกินไปอยากเออ
เหยียบต่อ เอฟ ซี
นี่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 เออนั่นไปแล้ว เดี๋ยวนี่ไง
บางหันบางหันหลานเป็นผู้ถือมาให้เป็นยายเพิ่นมาเองไง
ฮะ ฮะ
เพิ่นมาเข้ากล้อง
โอ้
เออไอ้เพิ่นยามาฮอดนี่ได้เข้ากล้องพอดียาย
ยาย
อืม
ยายไปจับบ่ยาย มาเอานี่ไปต้มปลามาตัวนี้มาได้ละ
โอ้ยใส่เกลือมาบ่ยายมีแต่เปียกบักหอยเด้อมาเข้ากล้องมาเข้ากล้อง
เออ ว่าอยู่ตัวโอ
มันไง้
นี่หลานถ่ายแล้วหลานไงไปอัพลง
มันไงไปแล้ว
YouTube นี่
ไปต้มพอดีแล้ว
ได้เห็นทั่วโลกเด้นี่
อ่ะว่าละได้หลายเตียบละ
คันอยากเห็นเจ้าของเขาไปเบิ่งไอ้ช่องลำน้ำอีสานเด้อ ว้าย ลงในช่อง YouTube มันซื้อช่องลำน้ำอีสาน ครับ
อ่ะ
ให้หลานให้ยังพิมพ์เข้าไปก็เห็นโลดดอกผู้ใหญ่ซื้อปลานี่
เดี๋ยวจะ
มีใหญ่ยางมานี่เห็นโลด เออ
นี่ บ่บ่ได้ได้ดอก
อยากอายจังได เขาจะผู้ให้บ่ใส่เสียบนตัวเขายังลงอยู่ เออแต่งตัวดีปะนี่จะไปคืออยากอายอยู่เฮ้อ ลูกหลานก็ได้เห็นตัวเนาะโอ้แข็งแรงอยู่ตัวยายนี่ส่วนตัว
แข็งแรงแข็งแรง
เออ ผู้ลางคนเพิ่นไทยผู้ลางคนเพิ่นไทยนอนติดเตียงเพิ่นยังไทยเนาะอันนี้ย่างขึ้นอาบน้ำเล่นน้ำม่วนอยู่เนาะ
มาเอาเอาเงินไหน มึงมีตัวใหญ่บ่ยายไปต้มดีๆละไปเปื่อยได้เร็ว
มันบ่มีตัวใหญ่ดอก
เออ
เออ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 
อยากได้อยู่ตัวใหญ่มันหังบ่
แมน
<laughs>
ได้ว่ะ
แมนได้ดีได้ ว่าตัวนี้ปัน
มาเก็บหมู
แม่ใหญ่เพิ่นเอาเงินมาให้ค่าปลา เอฟ ซี บ่มีตาสั่งครับตาสั่งก็คือว่าเอาใจสั่งเอา เออเอาใจสั่งเอา จบเกม
เอ้ยเพิ่นเอาไปเพิ่น
มาเก็บเอาหมู
เพิ่นกำลังไล่สดอยู่
อืม เนี่ย
โอ
ฮะ
้
เก็บปลาที่นี่ทางก่อน
ไล่สด
ที่ปลาใส่ถัง
เออ
เอาโอเค เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อน เอฟ ซี ครับไปพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ
ปลาขาวมันสิ